ไปเอาแก้วน้ำมา จะกินน้ำมาสั่นน้ำน้ำ water.
Dis eau, eau. You know in French, eau.
เออ In English is water, water. ปาดเก่งแท้ลูกปาดยกกินมื้อเดียวพร้อม <laughs> กินแล้วก็เป็น อุ้ยได้50,000ใจแล้วนะเจเดนมาทางพี่ Come this way, come this way, come this way, come this way. Show, show everyone. อย่าเทเอ๊ะลูกอีนอแตดอย่าเฮ็ดลูก
Jaden, va jeter à la poubelle.
มันสิเทถิ่ม
Tiens, va jeter à la poubelle. Non. Va jeter.
หากินเองเป็นแล้ว เออ อีหลี
Va jeter.
เออ อ่ะ มาค่ะทุกคน
Oui.
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่และกดติดตามด้วยนะคะ100,000ใจเปิดให้หนึ่งออเดอร์ ผู้ใดอยากได้อีหยังเตรียมโตเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ว่าสิไปเบิ่งหมอลำหมู่เจ้าว่านางบีสมควรไปบ่ สิไปเบิ่งใหม่พัชรี <laughs> สิไปเบิ่งใหม่พัชรีว่าซั่นเด้
เอาเงินก็แต่งรอ
บ้านนี้ไม่มีเงียบเหงาไม่ค่ะ สมควรค่ะ แม่อย่าพลาด ฉันก็มานั่งคิดดู เอ๊ะกูไปหรือบ่ไปดี อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยค่ะหมู่เจ้าขา <laughs> บ้านนี้นั่งคิดไปนั่งคิดมา เอ๊ะเป็นยังไงดีเนาะสิไปหรือบ่ไป ก็เลยแบบข้อความเด้งขึ้นปึ้ม เอื้อยมาหาน้องหลังเวที <laughs> เออเออขอความเด้งขึ้น <laughs> เอ้าเป็นยังซี่ มันเป็นยังซี่ <laughs> บัดนี้ แต่ว่าไม่ตอนแรกอะนางบีนางบักแก้วมันส่งมาให้เพิ่นเห็นว่าพี่ไม่เอื้อยเอ้ยไม่เพิ่นสิมาอันนี้ว่าซั่นสิมาเล่นอยู่ใกล้บ้าน บัดนี้นางบีก็เลย เอาติเอ้ยบ่ฮู้นางบีก็เลยเบิงนางบีก็เลย อันส่งข้อความไปหาน้อง ถ้าเกิดว่าว่างมากินข้าวอยู่เฮือนเอื้อยเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเลยนางบีก็ว่าจังซี่แย่นางบีว่าจังซี่บัดนี้น้องก็เลย <laughs> หายไปพักหนึ่งมันยังไม่ทันได้อ่านข้อความเนาะอันนี้เพิ่นอ่านข้อความเสร็จปุ๊บเอื้อยมาหาน้องหลังเวที <laughs> เออ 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 เอ้ยเนาะ <laughs> เอายิงรถไป <laughs> เจเดนเว้าเกิบมักหลาย แสดงว่าคลิปมันมีคนดูดไปด้วยใช่ไหมคะ แล้วมันก็
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วมันแมดติตอนนี้มุเจ้าขา มา
เจเดน
นี่ค่ะ มาทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่และกดติดตามด้วยนะคะ พี่รถไปไหน พี่รถกินข้าว 100,000 ใจ ถ้าได้ 100,000 ใจภายใน 1 นาที เปิดออเดอร์ตามใจหนึ่งอย่าง
Viens ici. Assis. Assis sur Daddy.
อ่ะ Bisous, bisous mommy first. Bisous mommy. Bisous, bisous. Give mommy kiss.
Un bisou à mamie d'abord. Bisous, bisous.
รถลองรถลองดูนะ
ไม่รู้
ไหน ลองดูเถอะ
อ้าว มีหมวกอีกแล้ว
หรอ โอ๊ย ขอบคุณค่ะ
เอา เจเดน เอามา มา
เอาน้ำฉีด เอาแปรงถูออกแก้ว
โอเค เจเดน
สวัสดีค่ะ
โอเค
เอาแปรงฉีด
เอ้ย
เอา โอ้ ว่าดีใจ ขอบคุณค่ะ
Dis merci. Dis merci.
หมี
อ๋อ อยากได้หมี หมีกับหัวใจ
เนาะ หมีหมวก
แปรงฉีดมันเป็นเรื่องว่ะ
โอ้ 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 สิมาอีกแล้ว โอ้ โอ้ ตั้งท่าทาแล้ว โอ้ หมี
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ ว้าว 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 อ่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าว
เย้
ขอบคุณครับ มี มีมาแล้วนี่ ขอบคุณครับ Merci merci หมวกด้วย
Merci.
โอ้ยเนาะ
อ่ะ หมวกมาแล้ว เบิ่ง
โอ้ย behind behind behind
โอ้ หมี
หมี หมี
อ้าว ไปแล้ว
โอ้ย ได้หมี